พอแล้วครับ
เป็นหมู่เลย
โอ้ยพุ่นนะ
พี่บาลานพี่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 มาแล้วจ้ะ
พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นอีกครับ
เฮ้ย พี่
นี่หอมนี่เลยครับ
เห็นบ่
พุ่นย้ายไปทั้งพุ่นนะพุ่นพุ่นเป็นแถวเลย
มาจ้ะ คุณอ่ะ
พุ่นพุ่นไปเป็นแถวไปยาวไปเลยครับ
คุณ
โอ้
พี่พี่บาลานพี่
ย พุ่นเห็นแต่หัวแดงๆพุ่น
เห็นบ่มอง โอ้ยแบบหลาย
เอาเก็บเก็บเก็บซะน้องเก็บเอาละเอาละ โอ้ยงามแฮงครับ โอ้ย
ดอกหน่อยมันติดแต่บัด
ติดแล้วเฮ็ดจังไดหมู่กันเอาปาดลงเป็นเสืออย่างนั้น
โอ้ยเสียดายเด้ ขาตันๆเลยเนาะ
แม่น นะ โอ้ย
พี่ดอกหน่อยแดงๆเลย
เดี๋ยวมันก็ออกใหม่
นี่มันก็ใหญ่
โอ้ย อีกแล้วครับ โอ้ยแม่นครับ
หมู่เดียวกันเนาะ
โอ้ยดอกน้อยมันก็ยังมีอยู่เด้อ
ผู้หลังจะเป็นแดงๆเลยป่ะล่ะ
แม่น
แต่ว่าจักสีใหญ่บ่ใหญ่เด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเรามาพอกันกับบ้านกับสาวนงคือเก่าครับ
พอกันตอนบ่ายๆแหละเนาะ
แม่นครับ
บ่ายของวันที่8พฤศจิกายน66เด้อจ้ะ วันนี้เราจะน้องพาพี่น้องเขาเราโคกเราปลาช่วงบ่ายๆเนาะ
แม่น
หลังจากที่เขาไปส่งปลาพี่น้องเขามาเนาะ
ครับ
เราจะน้องก็เลย อดบ่ได้เนาะว่าสิบ่เขาก็อดบ่ได้จ้ะก็เลย
แม่นครับ
มาเขาปลาช่วงบ่ายๆเนาะ ครับเลยไปตามเมืองจ้าว่ามื้อนี้เขาเขาปลาบ่ายๆเนาะว่าเขาสิมาหน่อยมาหลายใบเนาะ
แม่น ครับไปกันเลยครับ
ไปกันเลยจ้า ดอกเหล็กของขีบเอาเนาะ
แม่นครับ
เป็นที่ผงแดงข้ามเมื่อเก่าเด้อจ้ะ ว่าบ่ใหญ่ไว้ก็ใหญ่ตัวแล้วเนาะ
แม่น
มันถือฝนนำมาจากเมื่อคืนฝนตก
ถึกฝนเมื่อคืน
แต่ว่าม่วน
มันฟอก็ฟอไปเลยครับ
แม่นจ้ะ บาง ดอกที่เขาเก็บไว้ ปิดไว้พี่น้องเอาไปแล้วก็มีเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าบาลาวจะนอมาสวยแล้วเนาะจ้ะ
ถ้ามาแต่เช้าก็สิทันอยู่
แม่นจ้ะ
เดินข้ามอีกครับ โอ้ยขาตันดีเด้อครับ
คันรุ่นซ้ำนี่บ่ค่อยโกนราคากัน เอาเลยเนาะเพราะว่าหัวเพิ่นถือแทะแล้วเนาะ
เอาเลย
เอาไว้กับว่าใหญ่เด้อจ้ะซ้ำนี่ อุ้ย แต่เสียบยัง นะงามๆเลยเนาะ
แม่น
ตัวนี้ขาเน่า
เอาก็ได้อยู่ เป็นขาลายครับ
อุ้ยขามัน
งามนะ
แม่นจ้ะ มาอีก อุ้ยสามไปเลย
อุ้ยสาม
นี่
ดอกงามเลยครับ
ต้องบอกเดี๋ยวนะขอผ่าหมิ่นนี่เด้อจ้ะ
แดดนี่เนาะ เฮ้ยสามดอกสี่ดอกเลยดอกหน่อย
เมียน
ๆงามเฮงครับ
ยังอีกอยู่เด้อจ้ะพุ่น
ออก
ทั้งหนาพุ่นเอาเป็นแถวไปเลย
เป็นหมู่ไปเลยครับ
โอ้งามแฮง
มี โอ้ย
แม่นอยู่บ่ละบ่
แม่นได้นั่น
โอ้สนองกว่ามัน้
โอ
อีหยัง
ไปบายหัวเพิ่นเล่นเฉย
บ่แล้วเห็นดอกน้อยๆเนาะเห็นขึ้นต้นน้อยๆเนาะ
นี่พี่
โอ้พี่ก็แม่นโอ้พี่ยังอยู่พี่
นี่ดอกน้อยเพิ่นกำลังขึ้น โอ้ย ยางแห้งยางแห้งเด้อ ระวังเด้อข้างหน้า
ดูทั้งหมดเลย
เดี๋ยวจะไปเอา
เอาดอกนี้เอาดอกนี้เนาะ
เอาเลย ดินมันกำลังซุ่มเลยทีเนาะ
งามจ้ะ
เปิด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 เนาะ
หมองนี้มันเคยเกิดเป็นหมู่เนาะ
แม่เคยออกหลายเด้อ เฮ้ยงามแห้งครับคุณ
คุณน่ะโอ้ย
โอ้
เห็ดผึ้งขาลายนี่เป็นสีเวลาแกงเป็นสีนุ่มๆเนาะ
แม่นครับ
น่ะโอ้งามแฮงพุ่นน่ะ
แล้วก็แซ่บครับ
มันเบิดเด้อจ้ะ
ดอกสมบูรณ์ดีแห้งครับผม เฮ้ย
เฮ้ย
ออกเป็นหมู่อีกแล้วครับพอเป็นหมู่อีกแล้ว
จุ่มงามแฮง
แต่จุ่มๆเลยครับ
โอ้ย เสียบๆเนาะมาละเนาะ
แม่น งามๆเลยครับ
เสียดายแต่คำใหม่เนาะหมาเนาะ โอ้ยมันมาแต่เช้าในการนะหมาเนาะ
อุ้ยดอกเพิ่นครับ นี่แต่จุ่มเลยห่มเลย
สุดยอดเนี่ย ยังบ่ทันเบิดเด้อจ้ะ
ห่มเดียวเด้อครับ
โอ้ยงามแฮง
พี่เอาพี่อีก
ค่อยๆค่อย
โอ้ย ดูนะ
ดอก
งามพี่ครับ
น่ะ สุดยอดเลย แต่ว่าเวลาลวกเลยเป็นสีดำๆเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าแช่เย็นก็สิออก
มัน
เป็นฝาๆคือขึ้นล่าเนาะแต่ว่าก็บ่แม่นเด้อจ้ะ
คล้ายๆออกคล้ายๆออกซากเกลือนี่ครับ
แม่นจ้ะ เป็น
แต่ว่าไปแกงกับแซ่บคือเก่าครับ
นะงามเลยเนาะ
นี่ครับเห็น เฮ้ย ยังบ่เบิดเลยครับห่มเดียวโอ้ยบ่ผิดหวังครับห่มนี่ โอ้ยพุ่นน่ะ
ดอกน้อยก็มีอยู่เนาะ
แม่น นั่นเห็นบ่
เห็น เห็นเท่าไหร่ ค่อยๆได้ก่อน
ครับ นะ ดอกงามเลย แต่ว่าหัวเพิ่นหลุดไว้แห้งเด้อครับ
สูนแห้งบ่ได้เด้อจ้ะเฮ็ดค่อยๆนี่บ่แม่นหยังเด้อจ้ะ
ถ้าไปลวกน้ำมันจัง
เห็นบ่หลุดแล้ว
นั่นนี่
นี่
ยังบ่เบิดยังบ่เบิด อุ้ยแม่เป็นดอกหน่อยเพิ่นครับ
บ่เอาเนาะ
เอาไว้ก่อนครับ
เอาไว้ซะนี่
มื้ออื่นจะมาเอา เพิ่งขาน้อยครับ
นะ
นี่ครับ เอาไว้ก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่งเหลืองครับ
แต่หักเนาะ
ตุกปุกอยู่ครับ ดอกงามแฮง
โอ้ ดอกน้อยตีขึ้นมาซ้ำ พี่ เอาเลย แข็งอยู่
อายุ จะดอกตุกปุกติกติกเลยครับ
จะได้เวลาค่ำเด้
เลาะบ้านทั่วเนาะ ตุกปุกติกติกเลยครับ
ดอกก็มันตุ๊กตาเนาะ ดอกน้อยๆ ได้ละเบาไป
เอาละ ดอกได้ติดก็เอาขึ้นมาเลยตัว ใบไม้ก็บัง ดอกนี้มีใส่ใบตองเลย นั่นมีใส่ใบตอง ใส่ไว้ ใส่มองเขาเก็บไว้นั่น ตุ๊กตาล้มลุกกะคักครับ ไปก่อนนะเนาะ
โอ้ย ห่มนี่ ดอกอ้วนนี่
แม่น อุ้ย ยังอีกดอกนึง เห็นบ่ เปิด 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 มีแต่เห็ดนี่
เห็นบ่
เปิดขึ้นมา นะ โอ้ย ดอก สองดอกครับ ดอกงามเนาะ
โอ้ย แมงก็หอมขนาดเด้อพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ ขาตันๆ เลยเนาะ
แม่นครับ เพิ่งเขาน้อยครับ
ออกเป็นหมู่เด้อ จากคันห่มนี่ออกเนาะ
แม่น
หอมแฮงนะ
แกงหวานๆ เลยเด้อครับ
แม่นจ้ะ โอ้ แมงก็หอมดีขนาด
เพิ่งเขาน้อยครับ
ดอกคนบ้านเพิ่งคืนเลย ไหนบ่พุ่น
ได้บ่
ได้อยู่ แข็งงามอยู่ ยังเห็ดรวมๆ นี่แซ่บแฮงเด้อจ้ะ ยังมาเจาะ
เสียงแมงกะฮ้องเด้อครับ แสบแก่หูนี่เด้อแมง
ตัวนี้น้อยเสียงดังแฮงเนาะ
แม่น
นี่แต่ยังข้ามดอกลงเห็นแต่ขา ยังไปบ่ เห็นบ่ เห็นบ่
เห็น ยินแต่เสียงเด้อครับ หาโตเพิ่นบ่เห็นเด้อ เพิ่นฮ้อง
นั่น
แดงแดงหนาเนาะ
งามแม่เนาะ
นี่ กำลังเกิดนะ
นี่จะเป็นดอกน้อยๆเป็น
เสื้อแดง ดอกน้อยมันกำลัง
พี่
พอแล้วครับ
โอ้
ย
พี่ว่า
พุ่นพุ่นพุ่น
พี่พี่
พุ่นอีกครับ
เฮ้ย พี่
มาห่มนี่เลยครับ
เห็นบ่
พุ่นย้ายไปทางพุ่นนะพุ่นพุ่นเป็นแถว
พุ่นนะ
พุ่นพุ่นไปเป็นแถวพุ่นยาวไปเลยครับ
พี่ว่าล่างพี่ เห็นบ่
เห็นแต่หัวแดงๆพุ่น
แบบหลาย
เอาเก็บเก็บเก็บซะเนาะเก็บเอาละเอาละ
เป็นเลย ขาคือหนาวแท้เนาะบัด ให้ยุบเป็นอันนั้นเนาะให้ยุบเป็นแห้งโอ้โหหมดเลย
ดอกน้อยดอกน้อยเอาไว้ก่อนนะ ขาแห้งอยู่
อุ้ย ยังเหลือไว้เฮาอยู่เนาะ
แม่น
ขนาดมาค่ำๆเด้อจ้ะ
เฮ็ดไผเฮ็ดมัน
อุ้ยพี่
ไปทาง
เนี่ยจอเพิ่น ให้ยุคาเพิ่นโกนแห้งเนาะ
แม่น
เห็นบ่ พี่
เอาเลยนะ
เอาเลย นี่เราชื่อเอาเนาะ
ขาเพิ่นเน่าแล้ว
ขาเน่าแล้วบ่ใหญ่หรอกเนาะ
แม่น
ได้จ้ะ เห็นบ่
อุ้ยดอกงามครับ ขอไปไหนกันเลยครับเดี๋ยวไปนะครับ อ๋อเลย ดอกงามนี่นะ
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
ขาเพิ่นแห้งดีอยู่เนาะ
แห้งดีอยู่
พี่พี่
พี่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  อุ้ยขา ดอกงามเลยครับ โอ้ยครับ ดอกเพิ่นออกก่อนหมู่ว่าจักนี่ เน่าแล้วครับเอาบ่ได้ครับปล่อยเพิ่นเป็นเสือครับให้เพิ่นเปื่อยลงเองเพิ่นครับ อุ้ย อีกแล้วครับ
หมู่เดียวกันเนาะ
แม่นครับ โอ้ยดอกน้อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เด้อ
ผู้หลังจะเป็นแดงๆเลยป่ะ
แม่น
แต่ว่าจักสีใหญ่บ่ใหญ่เด้อจ้ะ
ไง พอดินเพิ่นซุ่มดีไหม ไปไป ไปไป มอง พอ
ดอกนี้น่ากิน
ยังเหลือแต่ขามันเป็นเสือเนาะ ไปยังอีกอยู่ มันเบิด งามเลยโอ้ขาตันดีเนาะ
แม่น
อุ้ยดอกงาม ดอกหน่อยหน่อยก่อนนะ
ทำแล้วเนาะ
ทำนะครับ
หูเมื่อเด้อจ้ะโอ้เสียดายเนาะไปบ่ได้ทัวร์อยู่จ้ะ มื้อนี้ว่ากันใหม่นะบ่าวเนาะ
อุ้ยงามแฮงครับ
ดอกน้อยมันติดเด้อบัด
ติดแล้วไปถึงไหน
เสียดายเด้
กันเอาปาดลงมันเป็นเสืออย่างนั้น
ขาตันๆเลยเนาะ
แม่น เนาะอุ้ย
อย่าดอกน้อยแดงๆเลย
เดี๋ยวมันก็ออกใหม่
มันก็ใหญ่ แล้วมันออกใหม่พวกนี้ล่ะ อันนั้นกัดของซะเนาะ
ยังกัด
มันมือกือ
นั่น ดอกน้อยเอาได้บ่
ได้อยู่ดอกนี้ ข้างก่อนก็มี ดอกอ้วนดีแฮะ
ดอกตบปุกเลย
พี่ทั้งพี่ก็มี
ครับจะพาพี่พาน้องเมื่อบ้านนะครับ ไปหารถแล้ว ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งยอดเห็ดที่อะไรทั้งมันมานี่ครับ ครับนี่ยอดเห็ดที่อะไรทั้งมันมานี่ครับ
หมานคือเก่าเนาะหมานสุดๆคือเก่าเด้อจ้ะ
หมาน
เห็ดเฮา
หลายเนาะ
ดอกจุ่มๆเนาะ
แม่น
ถ้าแม่นดอกใหญ่นี่คือก็สิได้เต็มตาอยู่เนาะอีกอย่างนึงเฮาก็มาบ่ายโมงกว่าๆแล้วเนาะ
แม่นครับ
ใช้เวลาหาประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ2 ชั่วโมงนิดๆเนาะจ้ะ
แม่น
เพราะว่าเฮาก็สิเดินทางกลับบ้านก็ไกลเนาะ100 กว่าโลพุ่นเนาะจ้ะก็จะฮอด
เห็ดนี่เป็นเห็ดดอกน้อยครับ
มีแต่จูมเนาะ
ถ้าดอกใหญ่นี่เหลือกระตาตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่าเป็นเห็ดเผิงแดงข้ามเนาะ
แม่นครับ
จุ่มๆแล้วก็เห็ดเผิงขาลายเนาะ
เผิงขาลายเลือดครับ
งามจ้ะมีแต่จุ่มๆเลยเนาะแกงพอดีคำเลยเนาะแบบบ่ต้องพาเนาะมาละเนาะ
แม่นครับ
แกงสดเลย
เห็ดเผิงขาน้อยเฮาก็ได้อยู่เนาะบ่หลายดอกเนาะ
แม่นจ้ะ แรกๆคลิปที่เฮาเก็บเห็ด 3-4 ดอกแรกของคลิปแล้วเนาะเฮาเก็บอยู่ที่ วัดป่าโนนทองเด้อจ้ะที่นี่เฮาก็
แม่น
เลยตัดสินใจย้ายมาที่สำนักสงฆ์หนองจองเนาะมาเบิ่งผมที่เคยได้เคยเก็บเนาะจ้ะก็มาได้เฮ็ดอยู่หนองจองเนาะ
แม่นครับ แม่น
แต่อยู่โนนทองนั้น3-4ดอกเด้อจ้ะ
เห็ดเฮาก็ได้เครื่องกระตาอยู่เนาะ
แม่นจ้ะมีแต่ดอกงามๆเนาะ
เอ้ย ดอกนี่สุดยอดเลยแหละครับ
แม่นจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไรก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาลานน้ำแน่ กดกระดิ่งเพื่อที่จะพลาดคลิปใหม่ๆจากบาลานครับ
จ้าบาลานกับสนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการที่ตามรับชมจ้าขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเฮาหลายๆจ้ะ ก็จังพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บาลานสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ